Siamrath สัปดาหวิจารณ์อาทิตย์นี้ค่ะชวนมาพูดคุยกับคุณศักดา นพสิทธิ์ อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะเพื่อประเมินถึงสถานการณ์ทางการเมืองภายหลังจากที่พรรคก้าวไกลถูกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคพร้อมตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา10ปีแต่ล่าสุดนะคะพวกเขาได้พากันย้ายบ้านไปอยู่พรรคใหม่แล้วค่ะในนามของพรรคประชาชนพร้อมทั้งประกาศนะคะว่าในปี 70 พวกเขาจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนอกจากนี้น่าสนใจค่ะในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ค่ะพวกเราจะได้คำตอบนะคะว่าคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้เมื่อเขานะคะจะต้องเผชิญกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่ 40 สว เคยยื่นถอดถอนให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณศักดา นพสิทธิ์ อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้จะรบกวนขอความรู้แล้วก็ขอมุมมองบทวิเคราะห์ของคุณศักดานะคะ หลังจากวันพิพากษาคดียุบพรรคก้าวไกลผ่านไป หลังฝุ่นตลบเรามองเห็นอะไรบ้างคะจากการจัดทัพก้าวไกล วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม มีการเปิดตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่ มีการประชุมพรรคแล้วก็ใช้ชื่อพรรคประชาชนเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณกุ้งครับ
ค่ะ
สิ่งที่เห็นเนี่ยก็ มองได้สองประการก่อนนะ ข้อแรกเนี่ยเราก็ยอมรับแล้วเราก็พยายามที่จะสื่อสารกันว่า กระบวนการของการต่อต้านพรรคการเมืองใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่รวมตัวกันเป็นพรรคการเมืองคือวันนี้เนี่ยเป็นอดีตพรรคก้าวไกลไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีรูปแบบในการต่อต้านแล้วก็ไม่ให้ดำรงอยู่เนี่ยเป็นรูปแบบใหม่โดยใช้ตัวบทกฎหมายหรือว่าใช้วิธีการขององค์กรที่มีอำนาจในการตัดสินเนี่ยมาดำเนินการไม่ให้ดำเนินการต่อนี่อาจจะเป็นกระบวนการในทางการเมืองรูปแบบหนึ่งซึ่งวิวัฒนาการมาจากการปฏิวัติรัฐประหารส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยซึ่งหมายถึงทั้งคน Gen X Gen Y Gen Z เนี่ยที่รวมตัวกันได้มาเป็นพรรคอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ยังดำเนินการกิจกรรมทำการเมืองต่อไปตามความมุ่งมั่นและเราก็จะได้เห็นได้ว่าการปรับตัวในครั้งนี้อาจจะเป็นผลพวงมาจากข้อหนึ่งละครับที่ได้มีผลกระทบว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคในการเดินหน้าก็ต้องมาปรับปรุงแก้ไขให้สุขุมนุ่มลึกดีกว่าเดิมเพื่อให้ดำรงอยู่ได้ในฐานะเป็นพรรคการเมืองของประชาชนนะครับแล้วก็จะต้องดำรงความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของพรรคการเมืองที่สืบทอดมาจากพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกล
ค่ะ ค่ะ
มาจนถึงวันนี้
ค่ะ
ซึ่งทราบข่าวว่าวันนี้เนี่ยได้ใช้ชื่อใหม่เป็นพรรคประชาชนแล้วครับ
ใช่ค่ะสถานการณ์วันนี้เรามองเห็นการจัดทัพแล้วก็การเดินไปข้างหน้าแล้วโดยที่ ไม่เสียเวลาอะไรแล้วแล้วก็หลายคนมองข้ามช็อตไปแล้วค่ะคุณศักดาหลังการยุบพรรคก้าวไกลการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค10
ครับ
ปี ดูเหมือนว่ายังมีดาบ2ดาบ3รออยู่นะคะ
ครับ
กรณีปม 44 สส ซึ่งตอนนี้เรื่องอยู่ที่คณะกรรมการปปชแล้วค่ะ ถ้าเมื่อปปชชี้ขาดก็จะส่งไปที่ศาลฎีกาโทษสูงสุดนะคะ อยู่ที่การตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต จุดนี้ถือว่ามันเสียหายมากที่สุดสาหัสมากที่สุดแล้วหรือยังคะ
ในส่วนของพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่หรือว่าที่พรรคประชาชนถ้ามีการจดแจ้งต่อนายทะเบียนก็เป็นพรรคประชาชนเต็มรูปแบบเนี่ยก็ถือว่าถ้าหากว่ามีความเป็นจริงอย่างเงี้ยเกิดขึ้นจริงนะครับก็ถือว่าเป็นความเสียหายอีกครั้งหนึ่งซึ่งพลพรรคทุกคนเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นผลพวงที่เราไม่สามารถคาดคิดมาก่อนได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้กระบวนการทางกฎหมายที่ยอกย้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็พลิกปมมาจนเป็นการดำเนินการมาถึง
ค่ะ
ยุบพรรคตัดสิทธิ์ได้ซึ่งผมมองว่าคณะกรรมการผู้บริหารและก็คณะผู้ร่วมก่อตั้งของพรรคเนี่ยวันนี้เนี่ยเล็งเห็นแล้วจากการเล็งเห็นนี้เนี่ยจึง มาสู่การดำเนินการว่าเมื่อพรรคก้าวต่อไปเนี่ยเราจะมีมาตรการยังไงถ้ารองรับกับการที่จะเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเป็นทางลบเนี่ยคนเหล่านี้ จะถูกไปทั้งหมด 44 คน ที่ปปช.กำลังสอบอยู่หรือถูกดำเนินการไปเฉพาะคน
ค่ะ อื
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเตรียมรับแผนรับการเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็มองอีกมุมหนึ่งเราก็หยุดยั้งการเดินหน้าไปไม่ได้เพราะสิ่งที่เสียหายจากการถูกยุบพรรคก้าวไกลไปเนี่ยเราขาดสมาชิกไปเกือบทั้งหมดเลย
ม ค่ะ
100,000 คน
ค่ะ
ถือว่าสูญสิ้นสมาชิกในนามของก้าวไกลไป
อืม
วันนี้สิ่งที่เราต้องเดินหน้าก็คือต้องหาสมาชิก เพื่อเป็นเพื่อนเป็นคนที่เริ่มอุดมการณ์แล้วก็ขยายงานมวลชนแนวทางแนวความคิดของพรรคระดมความคิด รวมถึงการรวมคนเหล่านั้นเข้ามาร่วมเป็นคนที่จะดำเนินการในแต่ละระดับ หรือแม้กระทั่งเข้ามาเป็นสมาชิกของพรรคเป็นผู้เข้าสู่ตำแหน่งการเมืองถ้าหากว่าสนใจในการลงสมัครในทุกสนามเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะหลายคน หลายคนมองแบบนี้ค่ะบอกว่าพรรคใหม่เนี่ยถ้ายังไม่ทิ้งกรณีเรื่องชูมาตรา112ยังไม่ทิ้งการเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะโอกาสที่โอเคคุณอาจจะชนะเลือกตั้งมาได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยและพรรคก็จะถูกยุบแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้คุณศักดามองยังไงคะ
ผมคิดว่าการที่ตั้งข้อคำถามมาจากส่วนไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ว่า ถ้าหากว่าไม่ทิ้งการแก้ไขมาตรา112เนี่ย ก็อาจจะถูกดำเนินการอย่างที่เป็นมาสำหรับสองพรรคก็คืออนาคตใหม่และพรรคก้าวไกล
แล้วก็มา ใช่ค่ะ
รวมถึงบุคลากรที่อาจจะต้องถูกดำเนินคดีถูกดำเนินการตัดสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ ประเด็นนี้มันก็ต้องมองแบบมีเงื่อนไขนะก็คือหนึ่ง ถ้าหากว่าเราทำความเข้าใจอย่างชัดว่าความตั้งใจแท้จริงเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มล้าง แต่มีเจตนาที่จะจัดระบบรูปแบบ ให้เกิดความเคารพในรูปแบบที่เรามีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่ไปเจตนาที่จะล้มล้าง
ค่ะ
อันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองแหละถ้าหากว่าหมิ่นเหม่จนเกินไปอะไรที่มันจะไปสู่การถูกดำเนินการข้อห้ามผิดกฎหมายเนี่ย เราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยง และไม่ดำเนินการ ในพรรคของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ ส่วนอีกประการหนึ่งเนี่ยต้องอยู่ในเงื่อนไขด้วยว่า หากที่เราดำเนินการไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะเป็นรัฐบาลได้เลยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าหากว่าพรรคในนามของพรรคประชาชนเนี่ย เกิดพี่น้องประชาชน ให้คะแนนเสียงมากขึ้นไม่ใช่151คน
ค่ะ
เกิดมีจำนวนผู้แทนของเราเนี่ยได้ถึง280
ค่ะ
300หรือเรียกว่าสามารถรวมกันจัดตั้งรัฐบาลได้อันนี้มันก็ไม่ตรงกับประเด็นคำถามที่ตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้เราจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เมื่อประชาชนเขาเอา
อื ม อืมอืมอืม
คนที่ชี้ขาดว่าคุณจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่เนี่ยมันต้องอยู่เงื่อนไขว่าคุณได้เสียงข้างมากในสภาที่จะจัดตั้งรัฐบาลไหมด้วยนะครับ
อืมค่ะอันนี้ก็จะตอบคำถามว่าเราพรรคใหม่จะวางบริบทตัวเองอย่างไรนอกจากการจัดทัพบุคลากรแล้ว อืมอืมอืม
ในการจัดทัพแล้วเนี่ยเรามีกระบวนการปรับทัพมาอยู่ก่อนหน้านี้ในระยะเวลาหนึ่งแล้วสสก็ยังคงทำหน้าที่สสไปส่วนการ ดำเนินการเนี่ยเราก็วางบุคลากรไว้จำนวนไม่มากหรอกเพราะเราก็คาดหวังว่าถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์ในทางลบขึ้นเนี่ยเราก็จะได้คนในรุ่น4รุ่น5ต่อไป
อืม
ตั้งคณะผู้บริหารในครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยเห็นได้ว่าเขาก็จะตั้งคณะกรรมการบริหารสัก4-5 คน
ค่ะ
เชิงโครงสร้างที่กฎหมายกำหนดไว้ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่ามีผู้บริหาร แค่5คน
อืม
เท่า ก็มีมากกว่าแต่ไม่จำเป็นต้องไปจดแจ้งไว้กับนายทะเบียนพรรคการเมือง ก็เป็นโครงสร้างภายใน ถ้าหากว่าพรรคเกิดจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็แล้วแต่เราก็จะได้มีวิธีการที่จะดำเนินการต่อทุกขั้นตอนเนี่ยจะถูกมองไว้ที่ว่า เราสามารถจะดำเนินการต่อไปได้ไหมแม้จะมีเหตุอะไรมาขัดขวางไม่ว่าเรื่องของกฎหมายหรือว่าไม่ว่าเรื่องของกฎระเบียบก็แล้วแต่
รู้สึกว่าอาทิตย์หน้ายังมีคดีสำคัญที่รออยู่นะคะคุณศักดาคดีถอดถอนนายกเศรษฐาแล้วก็มีการเชื่อมโยงไปค่ะว่าการพบกันของคุณทักษิณกับพลเอกประยุทธ์ท่านองคมนตรีอาจจะเป็นสัญญาณดีหรือลบกับคุณเศรษฐาในคดีนี้ได้ไหมคะ
ถ้าวิเคราะห์จากภาพถ่ายจากปรากฏการณ์ที่เห็นก็อาจจะวิเคราะห์ได้แต่เรื่องราวความเป็นจริงมันก็อยู่ที่คำวินิจฉัยของศาลที่น่าสังเกตก็คือว่า ทำไม กระแสของความรับรู้ของประชาชนหรือสื่อต่างๆเนี่ย บอกว่า คดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยผลที่สุดจะถูกยุบ และก็ถูกยุบจริงๆในขณะเดียวกันเนี่ยกระแสของท่านนายกอีกสัปดาห์ต่อมาคือวันที่14เนี่ย ก็บอกว่าท่านนายกน่าจะรอดซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ยคือไม่มีใครอย่างรู้ได้ แต่ถ้าหากว่าผลมันเป็นว่าก้าวไกลถูกยุบและนายกเนี่ยรอดมันก็เลยกลายเป็นว่า โอ้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยมันมีการรู้ล่วงหน้า ใช่หรือไม่
อืม
มันเป็นการเซตระบบเซตปรากฏการณ์ทำให้เกิดขึ้นอย่างนี้ใช่หรือไม่
อืม
อันนี้มันก็เป็นมุมมองในทางการเมืองอย่างหนึ่งรูปแบบหนึ่งผมก็เลยย้อนกลับมาอยู่ที่ว่าในงานศพของคุณแม่ท่านนายก
ค่ะ ค่ะ
รัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรีคือคุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปร่วมงานพร้อมกันเนี่ย จากภาพที่ปรากฏเนี่ยเราก็มักจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในตลอดระยะเวลา หลายสิบปีจนมา มีเหตุการณ์งานในครั้งนี้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยทั้งสองเนี่ยนะครับ สามารถที่จะรู้ตัวก่อนที่จะไปร่วมงานได้
อืม
และถ้าหากว่าไม่ประสงค์ที่จะแสดงให้เห็นเพื่อจะเจอกันเนี่ยก็สามารถจะหลีกเลี่ยงได้
ค่ะ ค่ะ
แม้เป็นงานแต่มันไม่ใช่เป็นงานในเชิงระบบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ภาพที่ปรากฏเนี่ยมันก็สะท้อนคล้ายๆกับเรื่องของปฏิญญาเขาใหญ่ไหมอะไรเนี่ยเพื่อจะชี้ให้เห็นว่า
ค่ะ
ทั้งสองเนี่ยที่เคยมีความเห็นต่างกันในทางการเมืองตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี
ใช่ใช่ค่ะ
57 ตั้งแต่ปี49มาซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในซีกของ รัฐประหารจนมา57จนตลอดมาถึงก่อนนายกทักษิณจะกลับมาเนี่ยก็มีความเห็นทางการเมืองแตกต่างกันภาพที่เห็นเนี่ยวันนี้เนี่ยหมายความว่าที่แตกต่างกันเนี่ยวันนี้ไม่แตกต่างกันแล้วใช่ไหมมีการร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะดำเนินการกับ
อืม
พรรคการเมืองที่มีแนวความเห็นต่างเปลี่ยนคู่กรณีกันหรือเปล่า มันเป็นประเด็นในทางการเมืองได้หมดเลย
สถานการณ์ของ คดีท่านนายกเศรษฐาเนี่ยค่ะ รอดหรือไม่รอดเนี่ยผลที่ตามมาทางการเมืองจะออกมาเป็นแบบไหนคะแล้วก็ผลแบบไหนที่ถือว่าจะกระทบมากมากกว่ากัน
ถ้าหากว่าผลออกมารอดเนี่ยผมมองว่า ก็เป็นดีกับนายกรัฐมนตรีเป็นผลดีกับรัฐบาลแน่นอนแต่สิ่งที่ตั้งข้อสังเกตเนี่ย
ค่ะ
ท่านนายกและก็พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีตัวช่วยไหมเป็นการตัดสินที่ตรงไปตรงมาหรือเปล่า เป็นการตัดสินที่ย้อนไปหนึ่งสัปดาห์คือไม่ได้เป็นการ เข่นฆ่าล้มล้างพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามก็คือพรรคก้าวไกล หรือไม่อันเนี้ยมันก็เป็นประเด็นหนึ่ง แต่ถ้าหากว่า นายกเศรษฐาเนี่ยถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าไม่ดำเนินการให้เป็นไปโดยสุจริต ในการ แสดงวิธีการแต่งตั้งรัฐมนตรีคุณพิชิตเนี่ย นะครับสมการทางการเมืองก็จะเปลี่ยนไปอย่างมากเลยเพราะพรรคร่วมรัฐบาลที่มีอยู่เดิมเนี่ยจะต้องสรรหานายกใหม่และอาจจะมีการต่อรองบุคคลที่เป็นพรรคอันดับ2อันดับ3หรือแม้กระทั่งไหลไปถึงอันดับ4เนี่ย
อืม ค่ะ
มาเป็นนายกรัฐมนตรี กระบวนการของการต่อรองในการแต่งตั้งรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะทำให้การเมืองเนี่ยวุ่นวายกันอีกครั้งหนึ่งและลักษณะอย่างนี้มันก็เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่เราเห็นซ้ำซากกันมาตลอดโดยการ
อืม ค่ะ ค่ะ
คิดคำนวณจาก1โควต้า2คิดคำนวณจากจำนวนมือในสภาผู้แทนโดยไม่ได้ดูว่าการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมีความเหมาะสมไหมการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยเนี่ยตามโควต้ามันมีศักยภาพขีดความสามารถที่จะ มองดูว่าเป็นในนามของรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้มันเป็นรูปแบบการเมืองเก่ามันจะไม่เกี่ยวกับสมการของซีกพรรคฝ่ายค้านคือพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชน แล้วตอนนี้เนี่ย สิ่งที่พรรคประชาชนทำได้ดีที่สุดก็คือ รวบรวมสมาชิกที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนเป็นสสในนามของก้าวไกลเนี่ยมาสมัครในนามของพรรคใหม่ก็คือพรรคประชาชนเนี่ย 100% โดยที่ไม่มีใครถูกซื้อถูกดึง
อืมค่ะ
ไปที่ไหนเลย
ไม่มีงูเห่าเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพูดกันได้ว่าฝากเลี้ยงไว้เท่านี้มีการพูดคุยทาบทามการพูดคุยทาบทามมีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีใครไป
ค่ะ
อันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นวิธีการเข้าสู่ตำแหน่งการเมืองของคนในซีกก้าวไกลในซีกของพรรคประชาชนเนี่ยแตกต่างกัน
อืม
คือเขาสู้ด้วยความที่เขาชอบเขาอยากเปลี่ยนแปลงการเมืองเปลี่ยนแปลงสังคมให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ไม่มีทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามโควต้าแต่มันจะสะท้อนให้เห็นมุมมองการเมืองถ้าเปลี่ยนขั้วถ้านายกรัฐมนตรีจะต้องมีการสรรหากันใหม่เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นการจัดตั้งรัฐบาลในรูปแบบเดิมและมันก็จะเห็นชัดขึ้นไปเรื่อยๆครับคุณกุ้งว่า
อืม ค่ะ
รูปแบบการเมืองแบบพรรคการเมืองใหม่กับพรรคการเมืองเก่า รูปแบบการเข้าสู่ตำแหน่งการเมืองเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยต้องการเป็น รัฐมนตรีเสนาบดี เข้าไป ทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองหรือว่าเข้าไปเพื่อจะทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นนี่คือความแตกต่างนี่คือปรากฏการณ์ที่จะเห็นต่อไป
คำถามสุดท้ายค่ะ หลายคนประเมินว่าถ้าเกิดว่าในวันที่ 14 สิงหาท่านนายกเศรษฐารอด เราจะได้เห็นโหมดใหม่ไหมคะพรรคเพื่อไทยแล้วก็รัฐบาลพลิกเกมเลยค่ะ เร่งทำผลงานคือไม่อืดเอื่อย บริหารงานชนิดที่คนเนี่ยเรียกร้องหาลุงตู่ เพราะว่าเวลานี้ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะที่พรรคเพื่อไทยน่าจะพลิกกลับมาเก็บแต้มนะคะ ในจังหวะที่ก้าวไกลกำลังจัดทัพใหม่
เป็นสิ่งที่ถ้าได้มีการอธิบายสาธารณะนี่จะเป็นเรื่องดีมากสิ่งที่จะเป็นปรากฏการณ์หากนายกเศรษฐาเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ต้องยอมรับว่านายกเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าหากว่ามีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมาก ท่านนายกทักษิณนี่ผมก็เคารพเพราะก็เคยทำงานกับท่านนะแต่ถ้าหากว่าท่านแสดงบทบาทของการเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแต่เดินนำนายกรัฐมนตรีปัจจุบันมากเกินไปประเด็นคำถามมันจะอยู่ที่ว่าศูนย์อำนาจแท้จริงอยู่ตรงไหน
อืม
มันอาจจะไม่ผิดหรอกครับว่าศูนย์อำนาจแท้จริงอยู่ที่ท่านนายกทักษิณแต่ ระบบระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินในเชิงโครงสร้างเนี่ย มันทำอย่างนั้นได้ไหมมันเหมาะสมหรือไม่จริงอยู่ครับท่านนายกทักษิณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถสูงและมีประสบการณ์เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานต่อเนื่องกันมาแต่ท่านสามารถอยู่ในบทบาทของการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาก็ได้ในขณะที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยพรรคก็มีความคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยหากมีการเลือกตั้งหรือมีการต้องปรากฏตัวบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกถ้าหากว่าไม่ใช่ท่านเศรษฐาเนี่ยคือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยฉะนั้นผมว่าถ้าหากว่าหลังเดือนสิงหานี้ไปแล้วเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองลำดับแรกก็คือต้องเป็นการเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีนี่เป็นไปตามระบบจริง
อืม อืมอืมอืม
ข้อ 2ถ้าหากว่าเป็นในฐานะว่าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปไม่รู้เมื่อไหร่ล่ะและในนามหัวหน้าพรรคการเมืองก็คือหัวหน้าพรรคใหญ่ในซีกรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยควรจะต้องเป็นบทบาทเป็นลำดับ2ที่จะต้องดำเนินการการเคลื่อนไหว
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ว่า ถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วจะเอาแนวนโยบายของพรรคตัวเองไปเป็นนโยบายของรัฐบาลได้ยังไงส่วนท่านนายกทักษิณเนี่ย หากท่านดำเนินการเกินกว่าบทบาทโดยสถานะเนี่ยมันจะถูกมองว่าท่านไปก้าวก่ายและก็แสดงตนเป็นศูนย์อำนาจซะเองเนี่ย
อืมอืมอืม
มันอาจจะไม่เป็นผลดีต่อระบบการเมืองและก็ตัวท่านอดีตนายกทักษิณเองเพราะว่าบางคนก็เลยยังมองอยู่ว่าท่านอภิสิทธิ์เกินไปกว่าคนอื่นแม้ท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีก็ตามปัญหาอย่างอื่นมันก็จะตามมาและมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการตั้งข้อสังเกตความเป็นอภิสิทธิ์ความไม่เสมอภาคความการทุจริตช่วยเหลือการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยของส่วนที่ไปเกี่ยวข้อง
อืม ค่ะค่ะโอ้วันนี้ได้เรียกว่าได้หลากหลายประเด็น แต่ว่าครบในทุกมุมมองในทุกคำถามนะคะ ยังไงวันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ต้องขอขอบพระคุณคุณศักดา นพสิทธิ์มากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ